สบายดีพี่น้องสนังเปิดกลองมากจะเจอกับสาวเมย์สาวลาวเนาะพี่น้องสบายดีภอวันโดยภาวเมื่อเนี่ยสาวนางมีโอกาสได้มาอันมากงานงานนี้อันสาวเมย์เป็นเจ้าภาพเนาะพี่น้องงานงานใต้รูปมาสาว ดูดูนานเต่งน้องชายพี่น้องเอ้ยเจ้านางกะได้มีโอกาสได้มาสบายดีคนงามเดิมเงินยังกินเงินเดิมแผนแผนตอนหลับพี่น้องอันนี้ก็ซีเป็นบรรยากาศในงานเนาะพี่น้องแขกคนณกะสีโบราณปันใดได้พี่น้องเพราะว่าส่วนนี้กะบ้านเท่านะ แต่งงานลายเนาะพี่น้องมือหนึ่งนะสองสามงานพี่น้องเอ้บันไก่เฮือนเคียงเขานะก็เลยเซียนคนับลายปันไดเนาะแล้วน,นี่เพื่อนกาเจ้าภาพเพื่อนกายก่ยอพักเขามาน ในซานังกับสาแพงไรพี่น้องเอ้ยจบไปทีสซาแพงซาลังกับบากับสาแพงพี่น้องเอ้ยจะพาปุนกระยอนกับเขามาให้เลยแหละซาลังกับสิกินเขาเนาะพี่น้องนี่ขบุดนนำด้วยพี่น้องเอ้ยยังก่อยังกินปลได้ซบุ้งขบุดหมิ่นมีลาบเนาะแล้วก็มีแกงพี่น้องเอ้ยน้ำขบุนกับบ้านแดงจำข่อมเป็นตาแสบบารีพี่น้องอื คนคๆเลย ales, พี่น้องเลยเจ้านางซีซ so ีิ c> <c <t ies> <t ies> hey, ่งพี่น้องแเศบมเลแซ่บพี่น้องเอ้ยนำกระบุนแซ่บเส็บนวดขนาดเลยเดี๋จ้านางขออนุญาตกินเข่ากันได้พี่น้องเด้อ

kiêm, game du vật, game du vật kêu sao kêu game kêu cha có đi <laughs> กินแล้วกันเอเลยแซ่แซ่จะพากินยังไดก็ได้แต่ไม่พี่น้องจะพาไปลมเด้อคือหนี่ยอาจจะเด้อนัเสียงคึอคอน่เอากระลอยู่นนี้เร่งอกนปลากวนบะโลงลาไหลเข้ากันก็ได้เขากระโลนาแค่นี้

กินเาแล้วกินขะบุญต่อพี่น้องเลยกินขมบุณดลอบบขนมจีนเนาะพี่น้องช่วงงานอะไรแสดงงานกัน

พิด6ทอยกอน่้นี่ดน่าง้อยพี่มาอยู่ไหนพี่กร่นจะโยไม่ยังใกละเจ้าไ่ได้เห็นหรือพระเจ้าคือไปกงเตรียมสีแห่เคยไปฝนตกดินมาพี่น้องไม่ใช่โดนตดจอกจอก คนตกลิ่นปล่อยๆอยพี่น้องเอ้ยเตินกำลังสี่เหตเลยไปเจ็บโบเจ็โบกำลังมาพี่น้อง พี่พี่โก้ไป้ขั้นหนึ่งแล้วก็หุนได้ขั้นหนึ่งพี่น้องไปส่งเคยเนาะเจ้าน่าก็อยากไปส่งเคยพี่น้อง้าเจ้าอยู่พี่น้องด้ยซะโดยสบายดีที่บุญโดย พอดีชาวนางยังสิไปอีกงานหนึ่งพี่น้องเอ้ยมือน,นีนะชาวนางสิได้ไปงานแต่งอยู่สองงานเนาะก็เลยไ้ไปส่งเคยน้ำพึ่นเดีเ๋ยวออกจากงานนี่ก็สิไปอีกหมดหนึ่งพี่น้องเลยอเตอนนี้ชาวนางการรับประทานอาหารแล้วแล้วนะพี่น้อง เลยก็ซอยดองเพื่นเรียบร้อยแล้วสนั่งกับสีแด้เมื่อพี่น้องไปเจอกันอยู่งานนั้นงานไหนงานที่สองแล้วพี่น้องอยู่บ้านน้องสโนวน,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 น้อพี่น้องเนาะไปขับไปในงานเลยปะชอบไหมเขับไปในงาน,นาากันเลยเนาะสาวคนนั้นโดยคนบอไลน้องพี่น้องรา,ายงานในหมู่บ้านนี้เราม,มีสองงานพี่น้องเลยดี ก็ชนางกับมาสวยแน่เนาะพี่น้องเพราะเป็นงานที่สองคนก็เลยบลายอีกอย่างก,ก็บ,บ้านนี้ก็มีสองงานก็สิเป็นงานทียนเป็นบ้านเจ้าเช้าที่ชนางไปกันไปมาเมื่อกี้นี่แหละพี่น้องที่ชนางไปมาน่ะเป็นฝ่ายเจ้าบ่าวเนาะเจ้าสาวน่ะสิเป็นหมู่บ้านน้องสะโนพี่น้องเลย แกงน้องพี่น้องแกงแล้วก็ล ah ่บข้าวแล้วก็ล่บดิบงานนีนสิบ <medo> ่ม <tra> ีข้ปุ้นบ่ทันข้ปุ้นพี่น้องไอ้สนั่งกับสาแพงมาสวยมามาซ้ายเนาะพี่น้องก็เลยบ่ทันข้ปุ้นข้ปุ้นเพิ่นเบิดเพิ่นว่าพี่น้องกินชำนักกินชำนั้นเนาะพี่น้องพอเฮาก็กินมาแล้วแล้วในสนางกับสาแพงกะกินข้าวแล้วแล้วเนาะพี่น้องก็สิไปซอยดองเพิ่นให้สห้แพงไปซอยแล้วก็สิได้เมื่อไรแล้วพี่น้องมัน เอาเป็นว่ามือน,นี้กะต้องงานกะผ่านไปเป็นถี่เยียบหอยเนาะพี่น้องเดี๋ยวชาวนางกะิคอจบขีบเพียงํำนี้เลยเนาะ,<ล>ะพี่น้องขอบุณนะขอบุณทุกทานที่เขามาหับซมสองชาวนางชาวลาาเนาะกะให้ทุกทานอยู่ดีไม่แห้งเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้อง